เคยสงสัยกันไหมเลยครับว่าทำไมบางทีมชาติในยุโรปเนี่ยถึงมีนักเตะจากเชื้อชาติอื่นมาเล่นให้ หลายทีมที่มาเตะกับทีมชาติไทยเนี่ยทำไมประเทศเอเชียถึงมีฝรั่งในทีม สิ่งที่เราชอบพูดกันนะครับว่าโอนสัญชาติโอนสัญชาติมันคืออะไรกัน และมันทำยังไง หรือมีความสำคัญยังไงผิดกฎหรือไม่ ติดตามเรื่องเหล่านี้ได้จากคลิปนี้ครับตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอโอนสัญชาติทำยังไงทำไมฝรั่งเศสมีแต่นักเตะผิวสี พูดถึงคำว่าโอนสัญชาติเนี่ยให้แปลตรงๆนะครับก็หมายถึงการเปลี่ยนจากสัญชาติหนึ่งไปอีกสัญชาติหนึ่งสัญชาติคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ครับไม่เหมือนกับเชื้อชาติที่จะติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดอย่างถ้าพ่อแม่ของเราเนี่ยเป็นคนไทยเราเกิดมาก็เป็นคนไทยหรือถ้าพ่อของเราเป็นคนไทยแล้วแม่เราเป็นคนอังกฤษเราก็จะมีทั้งสองเชื้อชาติในตัวขณะที่สัญชาตินะครับมันจะเป็นสิ่งที่รัฐมอบให้ตอนเราเกิดแต่สมมุติว่าเราไปทำงานอยู่อังกฤษหรือไปมีสามีภรรยาเป็นคนที่นั่นเราก็สามารถยื่นขอสัญชาติได้หากเราทำตามเงื่อนไขที่ประเทศที่เราไปอยู่เนี่ยกำหนดไว้เรื่องขอสัญชาติต้องดูเงื่อนไขเป็นประเทศไปนะครับบางประเทศเนี่ยไปเกิดที่นั่นต่อให้พ่อแม่ไม่ใช่คนที่นั่นก็ขอสัญชาติได้เหมือนกันแต่บางประเทศอย่างญี่ปุ่นที่ไม่อนุญาตให้ถือหลายสัญชาติได้แต่กับวงการฟุตบอลครับสามารถมีรายละเอียดได้มากกว่านั้นครับตามกฎของฟีฟ่าครับจะให้นักฟุตบอลคนนั้นๆมีสัญชาติเดียวกันกับสัญชาติตามกฎหมายบางคนถือสองสัญชาติก็เลือกได้ว่าจะเล่นให้กับทีมชาติไหนโดยหากเลือกเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในเกมทางการไปแล้วก็จะเปลี่ยนอีกไม่ได้ไม่เหมือนกับยุคก่อนครับที่นักเตะบางคนเล่นให้กับสองทีมชาติอย่างในอดีตครับอัลเฟรโด ดิสเตฟานโนตำนานเรอัลมาดริดเขาเป็นคนอาร์เจนตินาแต่ภายหลังเล่นอยู่กับในสเปนนานได้สัญชาติก็มาเล่นให้กับทีมชาติสเปนด้วยหรือนักเตะที่ชื่อว่าโชเซ่อันสตาฟินีเล่นฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าห้าแปด ให้กับทีมชาติบราซิลตอนนั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อมาโซล่าและได้แชมป์โลกชุดเดียวกันกับเปเล่ด้วยครับแต่มาในฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าหกสอง เขาก็เปลี่ยนไปเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีด้วยเหตุผลที่ตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นในอิตาลีและทีมชาติบราซิลสมัยนั้นไม่เรียกนักเตะนอกประเทศติดทีมนั่นทำให้ในปี สองพันสี่ นะครับมีการออกกฎว่านักเตะที่จะเปลี่ยนทีมชาติที่จะเล่นให้เนี่ยจะสามารถทำได้ก็ต้องเปลี่ยนก่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นและถ้าติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วก็จะเปลี่ยนไม่ได้อีกแต่ช่วงนั้นก็มีช่องโหว่ครับที่บางชาติให้นักเตะบางคนมาเล่นให้ชาติตัวเองโดยไม่มีหลักฐานการเชื่อมโยงที่ชัดเจนกับทีมชาตินั้นๆเช่นบางประเทศในแอฟริกาบางชาติเอานักเตะจากชาติอื่นมาเล่นให้แต่ก็ไม่มีหลักฐานจากบรรพบุรุษใดๆว่ามีความเกี่ยวข้องหรือไม่ทำให้ในปี สองพันแปด ก็มีการออกกฎเพิ่มครับเพื่อกำหนดว่านักเตะคนหนึ่งจะเลือกเล่นให้กับชาติใดได้บ้าง หนึ่ง เกิดในประเทศนั้นๆคือเกิดที่ไหนก็เล่นให้ที่นั่นได้ สอง พ่อหรือแม่เกิดที่นั่นเล่นให้กับบ้านเกิดของพ่อแม่ได้ สาม ปู่ย่าตายายเกิดที่นั่นเท่ากับว่านับไล่ขึ้นไปถึงรุ่นนี้ไปถึงทวดไม่ได้ครับ สี่ อาศัยอยู่ในประเทศนั้นๆอย่างน้อยห้าปีหลังอายุ สิบแปด ปีไปแล้วเช่นมีนักเตะต่างชาติเล่นอยู่ในไทยเกินห้าปีเขาสามารถติดทีมชาติไทยได้ตามกฎใครที่มีคุณสมบัติตามสี่ข้อนี้ก็สามารถแปลงสัญชาติตัวเองในทางฟุตบอลได้และสัญชาติตามกฎหมายก็ไม่มีความสำคัญแต่อย่างใดครับยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับนักเตะอย่างมาร์กอสเซนนาหรือเดียโก้คอสตาที่ชาติกำเนิดเนี่ยเป็นบราซิลแท้ๆแต่ก็เล่นให้กับสเปนมาเกินห้าปีก็เลยมาติดทีมชาติสเปนได้หรือนักเตะอย่างแกเรตเบลก็มียายเป็นคนอังกฤษเขาก็สามารถเล่นให้กับอังกฤษได้ครับแต่เขาเลือกเล่นให้เวลที่เป็นบ้านเกิด หรือนักเตะลูกครึ่งอย่างนิโคลัสมิเกลสันที่คุณแม่เป็นคนพิษณุโลกและนักเตะอีกหลายๆคนครับที่ติดทีมชาติไทยอยู่ก็เล่นได้ตามกฎดังนั้นเฟยหนานตั๋วหรือว่าเฟยนันเดาที่เราเคยแซวๆจีนกันเขาก็เล่นได้ตามกฎเหมือนกันครับเพราะเขาเล่นในลีกจีนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วแม้จะเป็นคนบราซิลก็ตามข้ามมาถึงทีมชาติฝรั่งเศสครับใครที่ตามข่าวของเอนโซเฟอร์นันเดสก่อนหน้านี้ก็น่าจะได้ยินเรื่องความขัดแย้งของอาร์เจนตินากับฝรั่งเศสมาบ้างมันลามไปถึงการร้องเพลงเหยียดเชื้อชาติกันซึ่งเราขอไม่พูดซ้ำตรงนี้แล้วนะครับแต่มันก็มีคนสงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไมทีมชาติฝรั่งเศสถึงมีคนที่ไม่ได้เป็นเชื้อชาติฝรั่งเศสเยอะคนที่ตั้งคำถามนี้ไม่ได้มีแค่คนต่างชาติครับแต่ย้อนกลับไปในยุคก่อนครับแม้แต่คนฝรั่งเศสเองก็เคยตั้งคำถามเหมือนกันในฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่พวกเขาเนี่ยเป็นเจ้าภาพเองมีนักการเมืองคนหนึ่งชื่อว่าชองมารีเลอเปนพูดวิจารณ์ทีมชาติว่ามีนักเตะที่เป็นคนดำและคนอาหรับมากเกินไปมีคนพูดแบบเขาเยอะมากในช่วงนั้นครับเพราะทีมชาติฝรั่งเศสในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด มีคนฝรั่งเศสแท้อยู่น้อยมากซินเนดินซีดานมีเชื้อสายแอลจีเรียดาวิดเทเซเก้ที่มีเชื้อสายอาร์เจนตินาและอีกมากมายหลายคนที่มีเชื้อสายแอฟริกันทำให้ภายหลังครับทีมคว้าแชมป์โลกสมัยแรกได้อย่างยิ่งใหญ่ประธานาธิบดีชักซีรักที่ดำรงตำแหน่งในตอนนั้นได้ออกแคมเปญให้การคว้าแชมป์โลกเป็นจุดเริ่มต้นลดการเหยียดเชื้อชาติในประเทศแม้ว่าการเหยียดผิวจะไม่ได้หายไปแต่มันก็เบาบางลงครับโดยเหตุผลที่มีคนหลากหลายเชื้อชาติมาเล่นให้ฝรั่งเศสก็เพราะว่านโยบายของรัฐบาลครับการเปิดรับผู้อพยพของชาติต่างๆในยุโรปทำให้เกิดเรื่องแบบนี้มากขึ้นโดยเฉพาะฝรั่งเศสที่มีนโยบายเปิดรับผู้อพยพเข้ามาอาศัยในประเทศคนจากชาติเอเชียแอฟริกาหรืออาหรับเดินทางมาสู่แผ่นดินยุโรปด้วยเหตุผลเรื่องการลี้ภัยทางการเมืองลี้ภัยสงครามหรือแม้แต่การมาหาโอกาสใหม่ๆในการทำงานเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องทำเรื่องขอลี้ภัยหรืออะไรต่างๆให้ถูกต้องตามกฎหมายก็จะมีเวลาพำนักชั่วคราวอยู่ซึ่งถ้าทำเรื่องนี้ไม่ทันก็ต้องให้ออกจากฝรั่งเศสไปการที่ฝรั่งเศสเปิดรับผู้อพยพนอกจากจะมีเหตุผลทางด้านมนุษยธรรมและเสรีภาพแล้วนะครับยังมีเรื่องของการเพิ่มจำนวนแรงงานในประเทศด้วยงานแรงงานจำนวนมากที่ชาวฝรั่งเศสไม่อยากทำแล้วงานใช้แรงงานหรืองานบริการในหลายๆอัตราเปิดรับคนที่มีที่มาจากการเป็นผู้อพยพมากมายมาทำงานแทนเพราะมีผู้อพยพจากชาติแอฟริกันจำนวนมากครับที่สื่อสารภาษาฝรั่งเศสได้และการทำงานอย่างถูกกฎหมายก็จะมอบโอกาสพำนักถาวรให้กับพวกเขาด้วยเหมือนเป็นการกระทำที่ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายครับหลังจากนั้นครับเมื่อเวลาผ่านไปลูกหลานผู้อพยพทั้งที่ติดตามมาหรือจะเกิดในฝรั่งเศสก็จะถูกส่งเข้าทีมฟุตบอลมากขึ้นแต่เดิมครับฟุตบอลไม่ใช่กีฬาที่ชาวฝรั่งเศสดั้งเดิมเนี่ยนิยมเป็นอันดับแรกพวกเขามักจะเล่นรักบี้หรือกีฬาอื่นมากกว่าหรือต่อให้มีก็จะเป็นลูกหลานของชนใช้แรงงานซะมากกว่าครับทำให้ปริมาณนักเตะที่เกิดจากอะคาเดมี่ของทีมต่างๆในฝรั่งเศสเนี่ยเป็นเชื้อชาติต่างๆมากขึ้นจนกระทั่งมีคนดูฟุตบอลและฟุตบอลก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นก็ยิ่งทำให้สปอตไลท์เนี่ยหันมาจับมากขึ้นซึ่งนโยบายการเลือกคนขึ้นมาติดทีมชาติของแต่ละประเทศเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอย่างประเทศไทยครับก็ไม่เคยเอานักเตะต่างชาติมาเล่นให้แม้ว่าบางคนเนี่ยจะแปลงสัญชาติมาตามกฎได้ก็ตามไทยเราครับเดิมทีก็ใช้นักเตะที่เป็นคนไทยเท่านั้นจนยุคหนึ่งครับก็เปิดกว้างกับนักเตะลูกครึ่งมากขึ้นจนปัจจุบันครับลูกครึ่งไทยไม่ว่าจะค้าแข้งอยู่ที่ไหนในโลกหากสนใจทีมชาติเราก็พร้อมเปิดรับแถมเราก็ไม่ได้มีนโยบายรับผู้อพยพเหมือนในฝรั่งเศสรวมถึงกฎหมายการให้สัญชาติของไทยก็ไม่เหมือนที่นั่นเราก็เลยไม่มีคนเชื้อชาติอื่นมาเล่นให้กับไทยแต่กับฝรั่งเศสพวกเขาไม่ปิดกั้นเลยครับถ้ามีสัญชาติฝรั่งเศสตามกฎหมายเนี่ยก็มาติดธงได้ผู้อพยพที่อยู่ในฝรั่งเศสรวมถึงลูกๆก็ทำเรื่องขอสัญชาติฝรั่งเศสอย่างถูกต้องมาตั้งแต่เข้ามาอยู่แล้วรวมถึงบางคนก็มาเกิดที่ฝรั่งเศสทำให้สามารถมีสัญชาติฝรั่งเศสได้ด้วย ยกตัวอย่างซีดานครับพ่อกับแม่เป็นผู้อพยพมาจากแอลจีเรียแต่เขาเกิดที่ฝรั่งเศสก็สามารถมีสัญชาติฝรั่งเศสได้หรือยุคปัจจุบันอย่างคีเลียนเอ็มบัปเป้เขามีพ่อเป็นชาวแคเมรูนคุณแม่เป็นแอลจีเรียส่วนเขามาเกิดในฝรั่งเศสก็มีสัญชาติได้หรือกรณีของเอดูอาโดกามาวิงกาเขาไม่ได้เกิดในฝรั่งเศสครับแต่เกิดที่ค่ายผู้อพยพในแองโกลาพ่อแม่พาเขาย้ายมาฝรั่งเศสตอนอายุสองขวบพ่อแม่เขาเข้ามาก็มาขอสัญชาติตอนแรกเขาก็ยังไม่ได้สัญชาติเขามาได้สัญชาติตอนปี สองพันสิบเก้า ที่มาจากผลพวงการเปลี่ยนสัญชาติของพ่อทำให้ไม่กี่วันถัดมาเขาก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดเยาวชนทันทีจนมาปี สองพันยี่สิบ กามาวิงกาก็ติดทีมชุดใหญ่ความจริงก็มีอีกหลายประเทศครับที่เปิดรับผู้อพยพจากฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษหรือแม้แต่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีผู้อพยพเข้ามาเหมือนกันครับประเทศเหล่านี้ก็ไม่ได้ปิดกั้นการติดทีมชาติของนักเตะเชื้อชาติผู้อพยพอังกฤษก็เป็นประเทศที่มีนักเตะผิวดำติดทีมเยอะเหมือนกันอย่างมาร์เกฮีที่เกิดในไอวอรี่โคสต์แต่มาอยู่อังกฤษตั้งแต่หนึ่งขวบเพียงแต่ว่าคนเชื้อสายอังกฤษส่วนใหญ่ยังนิยมมาเล่นฟุตบอลทำให้มีตัวเลือกเยอะมากตัวผู้เล่นที่เป็นเชื้อสายอื่นเลยไม่ได้เยอะเท่ากับฝรั่งเศสเยอรมันครับผู้อพยพส่วนใหญ่ไม่ใช่คนแอฟริกาครับแม้จะมีอยู่ก็ตามแต่มาจากโปแลนด์หรือตุรกีเยอะทำให้ในทีมชาติเยอรมนีมีเชื้อชาติเหล่านี้อยู่นะครับนักเตะอย่างเมซุตโอซิลกับอิลไคกุนโดกันเกิดที่เยอรมันแต่พ่อแม่เขาเป็นคนตุรกีหรือลูคัสโพดอสกี้อดีตนักเตะทีมชาติเยอรมันเขาเกิดที่โปแลนด์พ่อแม่เป็นโปแลนด์แต่อพยพย้ายมาเยอรมันตอนเขาอายุสองขวบนี่ก็ไม่ต่างจากเคสของเกฮีหรือกามาวิงกาเคสอย่างสวิตเซอร์แลนด์ก็มีอย่างริคาโดโรดริเกสพ่อเขาเป็นสเปนแม่เป็นชิลีที่ย้ายเข้ามาแต่ก็มาเกิดในสวิตหรือบริลเอมโบโลเขาเกิดที่แคเมรูนย้ายมาฝรั่งเศสตอน ห้าหก ขวบแล้วก็ย้ายต่อมาที่สวิตตามสามีใหม่ของแม่เขาก็อยู่ที่นั่นมาตั้งแต่เด็กหรือแม้แต่ทีมชาติสเปนครับนักเตะอย่างลามินยามาลพ่อก็เป็นผู้อพยพนิโก้วิลเลียมพ่อแม่ก็เป็นผู้อพยพแต่เขากับยามาลก็เกิดที่สเปนพี่ชายของนิโก้อย่างอินยากิวิลเลียมอยู่ในท้องแม่ตอนอพยพแต่ก็มาเกิดที่สเปนแต่เขาก็มาเล่นให้กับเชื้อชาติของพ่อนั่นคือกาน่าได้โดยไม่ผิดกฎครับหรือชาติที่มีประเด็นอย่างอาร์เจนตินาก็มีนักเตะหลายคนที่มีบรรพบุรุษมาจากยุโรปอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์บรรพบุรุษมาจากสกอตแลนด์แต่ก็นับไกลมากทำให้ไปเล่นให้ไม่ได้หรือเอมิลิโนมาร์ติเนสก็มีเชื้อสายอิตาลีแม้จะไม่ใช่คนผิวดำแต่เขาก็มีเชื้อชาติอื่นปนอยู่ในสายเลือดเหมือนกันนี่คือหลายๆตัวอย่างที่เกิดขึ้นในโลกฟุตบอลครับในกติกาปัจจุบันเนี่ยแทบไม่มีการโอนสัญชาติกันมั่วๆให้สัญชาติเพื่อจะเอามาเล่นให้กับชาติกันเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะถ้าทำแบบนั้นเนี่ยแฟนบอลในประเทศตัวเองเนี่ยก็จะโจมตีถึงความน่าภาคภูมิใจแน่นอนว่ากันด้วยกฎไม่มีใครเลยครับที่ทำผิดกฎนักเตะที่ติดทีมชาตินั้นๆมีสัญชาตินั้นๆแน่นอนตามกฎหมายทุกคนในทีมชาติฝรั่งเศสก็เป็นคนฝรั่งเศสตามกฎหมายคนบนโลกนี้หายากมากๆครับที่จะไม่มีเชื้อสายอื่นใดเจือปนยังไงถ้าไล่กันไปตามบรรพบุรุษก็จะเจอคนที่ไม่ใช่เชื้อสายเดียวกันกับเราอยู่แน่นอนการพูดถึงว่านักเตะคนนั้นคนนี้มีต้นกำเนิดมาจากไหนบ้างก็พอจะเล่าได้ครับแต่จะให้มานั่งโจมตีกันว่าเป็นคนชาตินั้นแท้ๆหรือเปล่ามันจะเป็นเรื่องล้าหลังมากๆและไม่ควรมีสิ่งเหล่านี้ในโลกฟุตบอลครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ